อ่ะฮัลโหล test ฮัลโหล test คือ เพิ่นว่ามีก่อนหน้านี้หนูลืมว่า มีคนบอกว่าอยากเห็นหนู roll Cipher แล้วหนูก็ลืมว่าหนูจะต้อง roll หนูก็เลย มาอัดคลิปให้เอาแทนละกันนะ <laughs> คลิปนี้จะเป็นไฟล์ดิบ โซแสดงว่า คุณจะเห็นทุกการกระทำว่าใช่ค่ะ หนูยังไม่ได้เล่นรายวัน แต่ใครสน ใครแคร์จังหวะนี้เราก็ น้องแมว <laughs> โอ้น้องแมวต้องมีประจำตัวด้วย แต่ว่าหนูน่าจะไม่พอโลประจำตัวหรือเปล่าวะ หนูมีอยู่ประมาณ อยากให้ออกมาใน1ทอง หนูจะโลน้องทั้งหมด1ทองคิดว่านะ แล้วเราก็จะมาลุ้นกันไฮยาซีนตัวสุดท้ายแบบท้ายสุด เพราะงั้นอันนี้จะเป็น10โลแรกของเรา เอาล่ะ ไปลุย ไม่กล้ามองเลยอะ <gasps> มัน10โลแรกจริงๆทุกคน คลิปไม่ได้ตัด คลิปไม่ได้ตัด10โลแรก อะ <laughs> อยากใส่ฟิลเตอร์ดำๆให้ตัวเอง ไม่เป็นไร ถือว่านอก rate เร็วแหละ <laughs> ตอนแรกว่าจะให้1ทอง แต่ว่าด้วยความที่มันออกเร็ว อีก10ก็ได้อีก10ไปอีกสักทองนึงก็ได้ เกลือ ตู้นี้อะไรน่าจะ E6 หมดแล้วมั้ง ตัวที่เหลือ เกลือ ไม่อยากใช้เพชรเยอะเลยอ่ะ ขอนิดหน่อยอันนี้30 30 เกลือ ขออีก10แล้วกัน อ่ะ นี่ อ่ะ มาอันนั้น40แล้วใช่ปะ50หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่านะ นับถูกไหมนะ ไม่รู้ อ่ะ60 60โอเค70 ตอนแรกนึกว่าออกเร็วจะได้ไปลงอาวุธให้น้องใจร้ายน้องออกช้า ไม่เป็นไรเอาดีก็ได้อันนี้ก็ได้ ไอ้80หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่านี้60หรือเปล่าน่าจะ80แล้วแหละ ถ้ามันออกมาเลยน่าจะ80แล้วแหละ มันออกแน่อยู่แล้วมันออกแน่อยู่แล้ว แต่ถ้าสองตัวก็ดีนะ ถ้าสองตัวก็ดีนะแบบตัวหนึ่งใน rate แล้วอีกตัวหนึ่งก็ต้อง rate อะไรเงี้ย เอ๋ไว้เผื่อไพดงไพดอนไว้เผื่อเซบงเซเบอร์อะไรเงี้ย ขอหน่อยได้ไหมอ่ะ ด่านะ โอ้โห แล้วอย่างลึก เออ ออกมาสักที ไอ้ดูลูก โอ้โลสุดท้าย โอเค โอเค ผมเหลืออยู่ <laughs> 100 โลถ้วน แป๊บนึงนะ ขอดูกัน ล่าสุดโล ล่าสุดเพิ่งโล โลของใครไปนะ make farewell more beautiful เนี่ย 10โลให้10โล10โลไม่ออกก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน พอ10โลพอ ไม่มีแล้วเพชรอะหมดแล้ว แพทนี้เล่นอีเวนต์ไปแล้วด้วย โอ้เกลือเกลือ อีก10โลอีก10โล อีก10โลหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ อีก10โลหมดแล้วนะ ไม่ออกอะ หรือน้องเขาไม่ชอบ น้องเขาไม่ชอบอันนี้ น้องเขาชอบในนี้หรือเปล่าโอ้ยแต่ในนี้จะหมดแล้วอะแลกอันนี้แล้วกัน โอ้ยเหลือ68โลแล้ว กี่โลแล้วนะแชท วิได้อันใหม่แล้ว เรามีอันไหนยังไม่ได้อีกไหม อันนี้เรามียัง ไม่รู้ อ่ะ10โลสุดท้าย พอแล้วพอแล้ว อันนี้พอจริงแล้ว ไม่ได้ก็เดี๋ยวเก็บเอาไปให้เซเบอร์ โอเค ไม่ได้ เกลือ เกลืออย่างมาก โอเค ไปแชท เหลือทั้งหมด10,000เพชร หมดตัว ได้หนึ่งตัวก็ดีแหละ ได้หนึ่งตัวแล้ว ได้น้องมาแล้ว เย้ น้องแมว <laughs> จบคลิปแค่นี้แหละ บาย